งามบ่ล่ะ งามบ่เห็นเจ้าของงามบ่
เกือบเที่ยง
แซ่บแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่แซ่บบ่คุณยาย คุณยายแซ่บอร่อยบ่ค่ะอร่อยอร่อยเพิ่นว่า <laughs> นานนานเฮ็ดเปลี่ยนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเปลี่ยนอยู่จ้ะ อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดสดอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมากค่ะอร่อย รับส้มมาเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์กันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า เอ๊ะเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ได้จังใดเพิ่นว่า
เจ้า
แซ่บหลายเอาอีกไหมคะในหม้อมีนะคะ
อืม
อันในหม้อในหม้อกินเยอะๆกินเยอะค่ะกินเยอะ
กินดอก
กินเยอะๆ อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดสด เอ๊ะ คุณยายคุณยายเพิ่งโตพี่น้องเนี่ยสดโซ่พี่น้องเนี่ยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะคำใหญ่
โอ้ยบ้านตรงไหน
ๆบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะโชคดีโชคดีสุขผู้สุขคนค่ะ โชคดีค่ะโชคดีค่ะอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมากค่ะอร่อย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  อร่อยอร่อยมากค่ะอร่อย
เจ้า
แซ่บหลายเอาอีกไหมคะในหม้อมีนะคะ
อืม
อันในหม้อในหม้อกินเยอะๆกินเยอะค่ะกินเยอะ
กินดอก
กินเยอะๆมันนะ โกรกโกรกเลยค่ะพี่น้องคะโกรกเลยค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะแซ่บหลายแซ่บหลาย กินยังบอกพี่น้องเนี่ยบอกพี่น้องเนี่ย บอกพี่น้องเนี่ย บอกพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวนี่
กินก๋วยเตี๋ยวหมี่กินต้มหมี่ใส่ปลาป๋องค่ะ
พอละ
คุณยายคุณยายคุณยายจ้าคุณยาย ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ คุณยายกินยังคุณยายรับส้มมาเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์กันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า อ่ะกินเยอะๆค่ะกินเยอะๆเดี๋ยวจะต้มให้กินอีกเนาะค่ะ แซ่บอร่อยอ่ะยกโป้ยกโป้นี่ค่ะยกโป้ยกโป้นี่ค่ะคุณยาย อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดสด อ่ะกินเยอะๆค่ะกินเยอะๆเดี๋ยวจะต้มให้กินอีกเนาะค่ะ อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดสด
พอละ
คุณยายคุณยายคุณยายจ้าคุณยาย ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้า แซ่บอร่อยอ่ะยกโป้ยกโป้นี่ค่ะยกโป้ยกโป้นี่ค่ะคุณยาย โอ้พี่น้องเนี่ยสดโซ่พี่น้องเนี่ยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะคำใหญ่ๆ เขาไปอยู่ท่านนั้นได้จังไหนเนาะนะเพิ่นก็สิงงๆนะคะพี่น้อง งามบ่ งามบ่งาม งามบ่ค่ะ เขาไปอยู่ท่านนั้นได้จังไหนเนาะนะเพิ่นก็สิงงๆนะคะพี่น้อง
พอละ
คุณยายคุณยายคุณยายจ้าคุณยาย ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้าบ๊ายบาย
เกือบเที่ยง
แซ่บแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่แซ่บบ่คุณยาย คุณยายแซ่บอร่อยบ่ค่ะอร่อยอร่อยเพิ่นว่า โกรกเลยค่ะคุณยายจ้าโกรกเลยค่ะ อ๋อม นาน สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ คุณยายกินยังคุณยายคุณยายคุณยายจ้าคุณยายจ้ายกมือบายนะคะยกมือบายบายนะคะ ยกมือบายบายนะคะยกมือขึ้นบายบาย บายบาย อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดสด งามบ่ล่ะ งามบ่ยังเจ้าของงามบ่ ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่เขามาโกรกเลยค่ะคุณยายจ๋าโกรกเลยค่ะ อ๋อม นาน โกรกเลยค่ะคุณยายจ๋าโกรกเลยค่ะ อ๋อม นาน <laughs> ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเน้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่เขามา <laughs> อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดโซ่บ๊ายบาย อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดโซ่ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ คุณยายกินยังคุณยายโกรกเลยค่ะคุณยายจ้าโกรกเลยค่ะ อ๋อม นาน เอ๊ะ คุณยายคุณยายเพิ่งกันนะ โกรกโกรกเลยค่ะพี่น้องคะโกรกเลยค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะแซ่บหลายแซ่บหลายอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมากค่ะอร่อย
โอ้ยบ้านตรงไหน
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะโชคดีโชคดีสุขผู้สุขคนค่ะ โชคดีค่ะโชคดีค่ะคุณยายคุณยายจ้าคุณยายจ้ายกมือบ๊ายบายนะคะยกมือบ๊ายบายนะคะ ยกมือบ๊ายบายนะคะยกมือขึ้นบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ๊ะ คุณยายคุณยายเพิ่ง
พอละ
คุณยายคุณยายคุณยายจ้าคุณยาย ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้า กินยังบอกพี่น้องเนี่ยบอกพี่น้องเนี่ย บอกพี่น้องเนี่ย บอกพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวนี่
กินก๋วยเตี๋ยวหมี่กินต้มหมี่ใส่ปลาป๋องค่ะ ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเน้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่เขามา
พอละ
คุณยายคุณยายคุณยายจ้าคุณยาย ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้ารับส้มมาเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์กันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ารับส้มมาเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์กันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า อร่อยบ่ค่ะคุณยาย สดสดโซ่สดโซ่ นานนานเฮ็ดเปลี่ยนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเปลี่ยนอยู่จ้ะ แซ่บแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่แซ่บบ่คุณยาย คุณยายแซ่บอร่อยบ่ค่ะอร่อยอร่อยเพิ่นว่า โอ้พี่น้องเนี่ยสดโซ่พี่น้องเนี่ยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะคำใหญ่ๆโอ้พี่น้องเนี่ยสดโซ่พี่น้องเนี่ยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะคำใหญ่ๆ แซ่บอร่อยอ่ะยกโป้ยกโป้นี่ค่ะยกโป้ยกโป้นี่ค่ะคุณยาย <laughs> คนละ โกรกโกรกเลยค่ะพี่น้องคะโกรกเลยค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะแซ่บหลายแซ่บหลายโอ้พี่น้องเนี่ยสดโซ่พี่น้องเนี่ยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะคำใหญ่ๆ อ่ะกินเยอะๆค่ะกินเยอะๆเดี๋ยวจะต้มให้กินอีกเนาะค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมากค่ะอร่อย แซ่บแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่แซ่บบ่คุณยาย คุณยายแซ่บอร่อยบ่ค่ะอร่อยอร่อยเพิ่นว่า